สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ส่องธุรกิจเศรษฐีหมื่นล้านต๊อดปิติทายาทสิงห์พร้อมอวดรถหรู ยกให้เป็นสุดยอดคนขยันทำมาหากินสำหรับเศรษฐีหมื่นล้านต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดีนักธุรกิจทายาทรุ่นที่สี่ของตระกูลภิรมย์ภักดีผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทยสามีนางเอกสาวตลอดกาลนุ่นวรนุชที่ล่าสุดมีภาพของต๊อดปิติเผยแพร่ในโลกโซเชียลขณะกำลังยืนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของต๊อดปิติที่เปิดในย่านทองหล่อซึ่งเจ้าตัวมักลงมือเข้าครัวเองเพราะชื่นชอบการทำอาหารอยู่แล้วแถมคิดสูตรก๋วยเตี๋ยวของร้านเองอีกด้วยนอกจากนี้ต๊อดปิติได้เปิดบริษัทฟู้ดแฟคเตอร์เพื่อรวมธุรกิจอาหารไว้ในบริษัทเดียวและลุยธุรกิจอาหารอย่างเต็มตัวโดยเอา passion ในการทำอาหารมาบริหารโปรเจกต์นี้ผลิตภัณฑ์ของเขาที่ดังๆคือซอสต๊อดซอสพริกอเนกประสงค์ทั้งนี้ครั้งหนึ่งต๊อดปิติเคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนเด็กๆผมใกล้ชิดกับคุณปู่คุณย่าซึ่งท่านก็ชอบทำอาหารให้ทานเป็นประจำเลยได้ซึมซับวิธีการทำอาหารไทยแบบดั้งเดิมด้วยวิธีการที่ปราณีตด้านประสบการณ์ในการทำงานหนุ่มต๊อดเคยทำงานเป็น Project Coordinator ของ Wyman Gordon Company ในวอเชสเตอร์เคยดำรงตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายโฆษณาบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดผู้จัดการกลุ่มการตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะรับตำแหน่งกรรมการบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดและล่าสุดดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการธุรกิจซัพพลายเชนรับผิดชอบการบริหารของบริษัทลีโอลิงจำกัดและบริษัทบุญรอดเอเชียจำกัดนอกจากงานในแวดวงธุรกิจหนุ่มคนนี้ยังเป็นพิธีกรรายการเจาะใจอีกด้วยมาถึงไลฟ์สไตล์ส่วนตัวกันบ้างต๊อดชอบการแข่งขันรถและความเร็วโดยหากนับเวลาก็น่าจะเกินกว่าสิบปีแล้วที่ผูกพันกับกีฬาชนิดนี้เรียกได้ว่าทุ่มเทจนสามารถกวาดรางวัลมาครองมากมายอาทิเป็นแชมป์ประเทศไทยทั้งนี้นอกจากการแข่งรถการไดรฟ์กอล์ฟก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หนุ่มคนนี้โปรดปรานเช่นกันปิดท้ายด้วยเรื่องราวของความรักต๊อดปิติแต่งงานกับนางเอกหน้าหวานนุ่นวรนุชวงศ์สวรรค์หลังจากคบหากันเป็นเวลากว่าสี่ปีโดยมีพิธีมงคลสมรสเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ยี่สิบสี่ ที วี
ขอบคุณครับ